สบู่รังไหมผสมสมุนไพรของ Madame K มีทั้งหมด เก้า สูตรนะคะ แยกตามประเภทผิวให้เลือกใช้ค่ะ มีสูตรสำหรับผิวแห้ง ผิวธรรมดา แล้วก็ผิวมัน นี่สูตรสำหรับผิวแห้งนะคะ จะมีว่านหางจระเข้ กล้วยน้ำว้า กวาวเครือขาว ส่วนสูตรสำหรับผิวธรรมดาจะมีก็คือสูตรชาเขียว ถั่วเขียว ดอกคำฝอยค่ะ แล้วก็สูตรสำหรับผิวมันนะคะ จะมีเปลือกมังคุด ขิงขมิ้น แล้วก็ผงถ่านไม้ไผ่ค่ะ มีทั้งหมด เก้า สูตร ทั้งหมดจะผสมสมุนเป็นสบู่รังไหมผสมสมุนไพรนะคะ อันดับแรกจะมาแนะนำสูตรสำหรับผิวแห้งนะคะ สูตรสำหรับผิวแห้งของสบู่ Madame K ค่ะ ทุกสูตรของสบู่ Madame K จะมีรังไหมเป็นส่วนผสมด้วยนะคะ รังไหมนี้จะช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น ช่วยชะลอริ้วรอยด้วยค่ะ อันนี้เป็นสีเหลืองธรรมชาติของรังไหมนะคะ หลายคนจะถามมาว่าได้ย้อมสีหรือเปล่า ไม่ได้ย้อมนะคะ นี่คือสีธรรมชาติของเขาเองค่ะ เริ่มแรกด้วยสูตรกล้วยน้ำว้านะคะ เป็นสูตรกล้วยน้ำว้าผสมน้ำผึ้งค่ะ ด้านหลังของสบู่จะบอกรายละเอียดว่ามีส่วนผสมของอะไรบ้าง ก็คือเราจะใช้น้ำมันมะพร้าว น้ำมันปาล์ม แล้วก็น้ำมันรำข้าวค่ะ แล้วก็จะมีเลขจดแจ้งรายละเอียดอาจจะเป็นตัวเล็กหน่อยนะคะ เพราะว่าสบู่เนี่ยต้องมีข้อกำหนดว่าจะต้องมีรายละเอียดให้ครบถ้วนตามที่สาธารณสุขเขาแนะนำ ตามที่สาธารณสุขเขามีข้อบังคับไว้ค่ะ แล้วก็จะมีเลขจดแจ้งบอกวันเดือนปีครั้งที่ผลิต บอกสถานที่ผลิตนะคะ อันนี้จะเป็นก้อนสบู่ที่แกะเข้าไปข้างในนะคะ อันเส้นใยที่เห็นนี่ก็คือเส้นใยของกล้วยน้ำว้านะคะ เราจะใส่กล้วยน้ำว้าที่สุกงอมเอามาปั่นละเอียด แล้วก็กรองอีกครั้งหนึ่งเพื่อใส่ในเนื้อสบู่ค่ะ คุณสมบัติของกล้วยน้ำว้าเขาก็จะช่วยชะลอริ้วรอยนะคะ แล้วมีส่วนผสมของน้ำผึ้งด้วย จะช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นค่ะ กระชับเต่งตึง แล้วก็ยังสามารถช่วยรักษาสิวด้วยนะคะ สำหรับเด็กวัยรุ่นหรือใครที่เป็นสิว ผิวหยาบกร้าน ก็จะช่วยให้ผิวกระชับนุ่มชุ่มชื้น ชะลอริ้วรอย ผิวก็จะกระจ่างกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ ต่อไปเป็นสูตรว่านหางจระเข้นะคะ ว่านหางจระเข้นี้เราจะใส่ เราจะใช้ว่านหางจระเข้เดี่ยวๆเลยค่ะ จะไม่มีส่วนผสมของสมุนไพรชนิดอื่นเลยนะคะ สูตรน้ำมันก็คือใช้น้ำมันมะพร้าว น้ำมันปาล์ม แล้วก็น้ำมันรำข้าวเหมือนกันค่ะ มีเลขที่จดแจ้งบอกไว้ข้างหลังด้วยนะคะ วันเดือนปีครั้งที่ผลิต ชื่อสถานที่ผู้ผลิตค่ะ ว่านหางจระเข้ค่ะ ด้านในของเนื้อสบู่ก็จะเป็นสีขาวนะคะ เราจะใช้รังไหมสีขาวค่ะ อันนี้จะเป็นรังไหมเหลือง เราจะใช้รังไหมอยู่สองชนิด คือรังไหมขาวและรังไหมเหลือง ทีนี้ว่านหางจระเข้เนี่ยเขาจะมีลักษณะใส ใสขุ่นๆขาวๆ แล้วก็อยากให้ก้อนสบู่เป็นสีขาวค่ะ นี่ค่ะคือ เนื้อรายละเอียดของสบู่ว่านหางจระเข้นะคะ สุดท้ายของคลิปนี้เป็นสบู่กวาวเครือขาวนะคะ สบู่กวาวเครือขาวนี้จะมีส่วนผสมของสมุนไพรอยู่สามชนิดค่ะ จะมีรายละเอียดบอกเป็นตัวข้างหลังไว้นะคะ กวาวเครือขาว ธนาคาร แล้วก็ว่านนางคำค่ะ มี วันเดือนปีสถานที่ผลิต เลขที่จดแจ้งนะคะ ปริมาณน้ำหนัก แปดสิบ กรัมค่ะ สบู่ Madame K ของเราจะผลิตโดย สบู่ธรรมชาติ หนึ่งศูนย์หนึ่ง หรือสบู่ธรรมชาติ หนึ่งร้อย หนึ่ง หนึ่งร้อย สบู่ธรรมชาติร้อยเอ็ดค่ะ เพราะเราเป็นโอทอปของจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ อันนี้เป็นด้านในของเนื้อสบู่นะคะ สมุนไพร กวาวเครือขาวธนาคารว่านนางคำ ความจริงว่านนางคำเนี่ย ตอนที่ใช้ในใส่สบู่เขาจะออกเป็นสีส้มนะคะ แต่ก็จะเมื่อ สบู่ได้ที่แล้วก็เย็นลงแล้วก็จะกลายเป็นสี ครีมครีมค่ะ สบู่ของเราทุกสูตรไม่ได้ใส่สีนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะแนะนำสำหรับสูตรผิวแห้งก่อนนะคะ ติดตามสู่คลิปต่อไปจะเป็นสูตรสำหรับผิวธรรมดา ส่วนรายละเอียดคุณสมบัติเราจะมาแจ้งให้ทราบอีกนะคะ จะมีคลิปออกมาเรื่อยๆติดตามคลิปของเรานะคะ จะบอกรายละเอียดสูตรต่างๆของเราไว้และส่วนผสมทั้งหมดค่ะ